เดี๋ยวดูกองไฟหน่อย เรามาถึงแล้วนะ
มาไม่แต่มาไม่ไม่ช่วยมันรู้แต่แต่ไม่
อุ้ย
ไม่เป็นไรบู รามา เฮ้ยบ้า เอาไม้ท่อน พี่ เนี่ย ตัวเลย
เอาโซมีเสียเอาเจ้า
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเลยนะผมวันนี้เนี่ยผมก็ได้กลับมากับจินดานะ วันนี้เราจะ กลับไปหาโจรพม่านะคนเป็นพม่านะ
ใช่
ผมคิดว่า
เป็นคนพม่าแน่นอนพี่
อ่า เพราะว่าฟังจากน้ำเสียงที่เขาพูดน่าจะเป็นคนพม่านะผม
ใช่ภาษาพม่าชัวร์
เพราะว่าผมผมฟังไม่ค่อยออกแต่จินดาพอฟังออกนิดหน่อยนะ
พอฟังพอฟังได้อยู่
อืมวันนี้
แล้วก็เราเตรียมอาวุธมาพร้อมนะ
เตรียมอาวุธด้วยแล้วก็มีเงินเห็นมาบอกว่าเหมือนต้องการเงินนะแต่ว่าผมเองก็แป๊บนึง
หนังกระติก
เดี๋ยวผมให้ดูผมเองก็ไม่ได้เอามาเยอะมั้ยเขาบอกว่าน่าจะเรียกประมาณ
ไม่ได้เอามาครบ
น่าจะเรียกประมาณห้าพันมั้ง
ไม่ได้เอามาครบจำนวน
แต่ว่าผม ผมผมมีไม่ถึงไงพี่ผมมีแค่แบบ แบงค์ไม่กี่แบงค์เองแล้วก็เป็นเหรียญนะพี่ ผมใส่กระเป๋าแบบนี้นะ
แต่ว่าเราจะตลบหลังนะ
เราเราจะลองลองหลอกล่อดูนะ
ลองหลอกล่อตลบหลัง
ก็คือเหมือนว่าเรา โยนกระเป๋าอะไรให้นะให้มันแบบให้มันเสียสมาธิแล้วก็เราก็จะรีบ
ใช่จากการแล้วก็จับตัวแล้วก็เราก็ต้องเอาให้เข็ดเลยพี่
อืมแล้วก็ลองไปแย่งแย่งตัวเด็กมานะ
จะได้ไม่กล้า ใช่ใช่
ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะพี่ผมผมก็ ไม่รู้ว่ามันจะรู้ตัวก่อนหรือเปล่านะเพราะว่าเงินเนี่ยมันมันไม่ถึงห้าพันหรอก
อีกอย่างเขาบอกว่ามีสองคนไม่รู้สองคนจริงหรือเปล่าตัวนี้
เออเขาบอกมีโจรสองคนนะแต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราจะลอง ลองวิธีดูนี้ดูก่อนนะเพราะว่าตอนนี้มัน ผ่านมาสองวันแล้วแหละกลัวเด็กมันจะกลัวมากเลยด้วย กลัวมากจนเกินไปเลยพอ
แต่ว่าถ้าถามว่า อดเขามันไม่น่าอดเพราะว่าเขาอะเอ่อเขาข้าวสารอะหายไป
ข้าวสารหายไปนะน่าจะเอาข้าวสารเด็กน่าจะไม่อดเพราะว่าข้าวสารหายไปแปลว่าไอ้โจรพม่าคนนี้น่าจะเอาข้าวสารเข้าไปด้วยนะ
ใช่ ใช่แล้วก็พวกมุงมา
อืมโอ้ละ
มีรอบก่อนอะที่เขาเราเอามาให้เขา
อ๋อมีรอบก่อนด้วย
หายไปด้วย
อ่าโอเคเดี๋ยวเรารีบเดินทางกันต่อดีกว่าตอนนี้ก็ดึกมากแล้วเราบอกเขาว่าเราจะกลับมาคืนนี้เราก็ต้องกลับมานะเพราะว่า
ใช่ใช่
ถ้าไม่กลับมากลัวว่าโจรอาจจะแบบ
ถ้าหลายวันเกินกลัว
โมโหนะเออโจรอาจจะโมโหได้ไปเดี๋ยวเรารีบเดินทางกันต่อดีกว่า ไปจินดาพร้อมยัง ตอนนี้เรามากันโอ้โหพระจันทร์ มากันดึกเลยนะทุกคน
พระจันทร์เป็นดวงด้วย
ใช่ครับผม ไป แต่เรารีบเดินทางกันต่อดีกว่าทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูแม่ของน้องก่อนนะไม่รู้ว่า จะ เจอหรือเปล่านะพี่ ไม่รู้ว่าแม่น้องจะอยู่หรือเปล่านะ ไปนะ
ไม่เจอลูกแล้ว
มือไปไปแล้วอ่ะ ปฏิหลัวๆตรงไหนเออลีลีไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะ แม่น้องมันจะอยู่นะเจอไฟ
เหมือนจะเยอะนะ
นู่นนู่นนู่น
เจอก็ เจอกองไฟ
ผมเห็นเห็นแสงไฟนะ อุ้ยกองอุ้ย โทษโทษโทษกองสายขอโทษด้วยนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปคุยกับ แม่น้องก่อนนะครับผม นี่ไงกองไฟ นี่ด้วย กองไฟยังไหม้อยู่เลยจินดา เอ๊ะ
กองไฟยังไหม้อยู่เลย
ที่ไหนวะ ยังไม่นานทุกคน แต่ว่าแม่น้องน่าอยู่แม่น้องกลับมาแล้วนะ
น่าจะ เดี๋ยวกลับมาพี่แต่ว่าได้ยินเสียงคนน่าจะวิ่งหนีไปสักที่เลยนะ
ใช่ แม่อาจจะกลัวก็ได้
น้อง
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 แม่น้อง
ที่ผมเรียกน้องน้องนะคือที่สั่งนะ เขาเคยแบบไม่ได้เสียงนะ น้อง
ของก็ยังอยู่นะ แต่ว่าของกินยังไม่มีแล้วนะพี่
ของนี้อยู่ในยายาที่มัน มันจะเป็น
น้อง เออน้อง ไปไหนวะ ผมเรียกเขาพี่ก็คืออ่า คิดว่าเขาน่าจะยังไม่แก่มากนะพี่เพราะว่า ต้องบอกพี่ก่อนว่าคนพม่าอะไรเงี้ยเขาก็จะมีลูกกันตั้งแต่อายุอย่าง ประมาณสิบกว่านี่แหละ ดูแล้วก็ดูฟังจากน้ำเสียงเขาเนี่ย เหมือนจะยังอายุไม่มากนะ น้อง เออน้อง ไม่รู้เหมือนกันว่าไปไหนพี่ แต่กองไฟเนี่ยยังรู้ใหม่อยู่เลยนะ จริงๆอะผมคิดว่าน่าจะอยู่แถวนี้แหละ แต่ว่าแกเนี่ยอาจจะได้ยินเสียงเรานะจินดาเป็นไรเขาจำเต็มแล้ว
จำเป็น
เขาอาจจะได้ยินเสียงเราก็เลยอ่าหลบนะ ถ้ารู้เป็นเราก็อาจจะไม่หลบหรอกพี่ผมคิดว่าเขาน่าจะคิดว่าเป็นโจรหรือว่าอะไรนี่แหละ ก็เลยหลบ โชคดีมากเลยนะที่อ่าพี่เขาเนี่ยไม่โดนจับไปด้วยนะทุกคน ไปเดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไป ตามหาในป่ากันนะป่าจินดา เดี๋ยวเราจะไปหาในป่ากันนะทุกคนเราจะ ผมคิดว่าแม่น้องน่าจะอยู่แถวนี้นะแต่ว่าน่าจะแอบเรา เราก็ต้องปล่อยไว้ก่อนนะ ตอนนี้สำคัญก็คือเราต้องรีบไปหาตัว ลูกเขาก่อนทุกคน แล้วก็กลางคืนแบบนี้อันตรายมากเลยนะ ต้องพยายาม
ต้องเป็นของน้อง ตัว
ต้องพยายามอยู่ใกล้กันไว้
เรื่อง ตัวสงสารอาจจะอาจจะไป
พูดไม่ชัดบ้างอะไรบ้างต้องขออภัยพี่นะ บางครั้งเราเดินขึ้นเขาอะไรเงี้ยเราก็เหนื่อยนะพูดไม่ค่อยชัด <laughs> เสียงมันแบบขาดขาดหายๆพี่ ตอนนี้เราอยู่กอไผ่นะเราต้องเดินไปอีกประมาณ คิดว่าน่าจะไม่ไกลมากก็น่าจะ ถึงที่อยู่ของไอ้พม่านะคนนั้นนะ ต้องบอกก่อนว่าคนพม่าเนี่ยเถื่อนนะไม่เออคือไม่ไม่ใช่ทุกคนนะคนพม่าแต่คือแบบ แต่คนคนนี้ดูจากลักษณะแล้วน่าจะแบบ น่าน่ากลัวลักษณะเขาเนี่ยน่ากลัวมากเลย คือเขาแบบโมโหง่ายอะ ใช่ไหม
เป็นที่ไหน
ไปอย่าอยู่ห่างห่างกันมากนะ
คุณอยากต้อง
จำทางจำทางยากเหมือนกันนะเนี่ย
มันเป็นยาเลยไปก่อนนะ
ใช่
เขาจะจะมีอะไร เขาเห็นอะไรที่ไหน ปีนี้เป็นไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ วันนี้ ไม่ได้
น่ากลัวเหมือนกันนะทุกคน พระจันทร์เนี่ยเต็มดวงนะ
น่าจะเป็นที่ที่ยังไม่ยากนะ
ไปเดี๋ยวเรารีบเดินทางต่อดีกว่า
มานี่ที่ผมเคยให้
นี่เออใช่ใช่ใช่นี่
เขา ใส่ถุง
ทุกคนตอนนี้จินดาเจอถุงมาม่าหน้าตาดีมากเลย
ถุงนะ
นี่แหละทางนี่แหละ
น่าจะไปทางนี้
เข้าไปทางนี้ปะ
น่าใช่พี่
อันนี้เข้าทางนี้เพราะว่าอย่างที่จินดาบอกว่าตอนแรกนะ อ่าโจรนะมันได้ขโมยพวกข้าวสารแล้วก็พวกมาม่าเข้าไปด้วยนะ มาแล้วของกินเข้าไปด้วยเพราะว่าจินดาเคยเอามาฝากนะ
น่าจะเป็นของ
ผมคิดว่าเดินอีกสักพักนึงก็น่าจะถึงนะถ้าเราไม่หลงนะเพราะว่าป่าไผ่กลางคืนนี้หลงง่ายมากเลย
หลงง่ายใช่จริงๆ บางทีเนี่ยเราไปคิดจะส่งเสียงดังก็ไม่ได้
แต่ว่าถ้ามันรู้เรามาไม่เป็นไรมั้งเราตะโกนเรียกพอได้อยู่มั้ง
เราจะน่าจะได้
เพราะว่ามันก็ต้องการให้เรามาอยู่แล้วป่ะ
ไม่ได้ ฮะ
มันก็ต้องการให้เรามาอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ คือมันอยากได้เงินด้วยมันก็ต้องการเรามาแล้วตะโกนได้อยู่มั้ง แต่ก็ไม่ต้องกลัวมากอะกลัว ยังไง ผมก็ไม่มั่นใจแต่ว่าใจหนึ่งก็ ยังกลัวๆเหมือนกันนะ
แต่
แต่คิดว่าน่าจะตะโกนได้อยู่
คือเรา นี่ไงเราก็ต้องมาที่จริงๆมีน้องบีแต่น้องมอสเนี่ยไม่น่าค่ะเลย
เป็นเบ็ดมาถูกป่ะไม่รู้
ฮะ
มาถูกป่ะไม่รู้มัน
ไม่รู้มามาคือคนว่ามาคือไม่ไปแต่ว่า ทางนี้มันก็จะกว้างอยู่แล้วพี่
ใช่
แต่ถึงได้บอกทางนู้นแหละว่าเออมาตรงนี้นะ
ต้นไม้ใหญ่มากเลย
มาเส้นพวก
เราเจอแล้วนะครับผมจีน่า เจอตัวเจอกองไฟหน่อย เรามาถึงแล้วนะ
บอกว่ามีเสียงคนไม่ได้เสียง
เจอเจอ เฮ้ยเราแล้วไปจีน่า ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น ทักใครพูดอะไรกันนะ
เออ ผม เออน้องไม่แต่น้องมันที่ช่วยมันรู้สึกน้อง
อุ้ย
ไม่เป็นไรบู
ลาบู
ชินู
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาเอาเอา
ไม่เป็นไรบู
ใจเย็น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  เอาตังค์มาให้เอาตังค์จี้จี้
จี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 แม่จีแม่
เดี๋ยวมากระเป๋า ใจเย็นเดี๋ยวมันทำเด็กดูด้วย เอาตังค์มาตังค์ผมเอาตังค์มา ดิ จีจีจี
说没说没，去哪了？
โอ้ยชูกระเป๋ามา ดูดิ ปล่อยปล่อยเด็กปลาปลา ฮะ
干嘛？เฮ้ยเฮ้ยบ้า เอาไม้ท่อน
มีดเนี่ยมีดมีด
ไม่นะพี่
มีด มันเหลือมัน
พวกเดียวพวก ลงลงให้ลงให้
ไม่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 เอาไม่เอาไม่
ลง ฮะ
มันมันมันเหยียบไว้อะ ใช่ไหม ฮะ
พี่ พี่
เออ
ปล่อยน้ำมันสองสามทีสองสามก่อน
ใช่ไหม
你说没？没去过。
จับตัวเด็กมาทำไม ฮะ ฮะ
พี่
พูดดิ พูด
พี่มันโดนท่อนไม้ใหญ่ๆไปน่าจะสลบเลย โดนไปสองสามรอบเลย สะอื้นสะอื้นอยู่นะเนี่ย พี่รอเอาตีนขี้เคี้ยว
ฮะ
เอาตีนขี้เคี้ยว ดูมันได้สลบจริงป่ะ
นิ่งเหรอ นิ่งเหรอ
สะอื้นสะอื้นนะ ขั้ว โอ้ยลงขั้นนี้เหรอ
เอ้ย
เออ จับหนักๆเลยพี่ มันได้จำนะ
มันจะเอาไปทำไมวะ
ไปพี่ มันน่าจะเอาเอาตังค์เนี่ยต้องให้มันแล้ว
ฮะ ล็อกให้ได้ปะ
หรือว่าเราเราไม่ให้มันดีวะพี่ไป
ไม่ไม่ใช่ไหม
ไป
นิ่งแล้วอะ
นี่เลย กว่า ก้องใจวะ ตอนนี้
กลัวมั้ง
ตอนนี้น้องปลอดภัยแล้วทุกคน
กลัวปะ
เอ่อเขาชื่อนี้พี่ เขาชื่อน้องน้ำตาลปิ๊บเอ่อ น้องเออ เหมือนมันมีเสียงเปล่าพี่
ขยับอ่ะ ยัง นี่อยู่ ไม่ไม่ยังนิ่งอยู่ มีพูดเมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงพูดปะ
เหมือนได้ยินพึมพำพึมพำเนี่ย
แม่งหน้าใหญ่
ตัวเลย มือใส่ไปในเชื่อใจว่า ตัวเลยก้องลีมันเราขึ้นนมู
ลามกลับไปเลยไหมหรือว่าปล่อยอย่างเงี้ย
ปล่อยมันเนี่ยมันน่าจะเข็ดแล้วแหละ นิ่งเลย
จะทำอีกนะวันหลังจะทำอีกนะเข้าใจปะ
你说贝贝啦，
ฮะ
你妈搞，
สู้น้องพ่อมีดีอ่ะ
มามามาเช่าเนื้อเดี๋ยวไม่รู้นะ
ไม่ใช่นะเนี่ย นั่นไปก่อน ผมก็พูดไม่ค่อยเป็นนะพี่ผมพูดมั่วๆนะ ฟังออกแค่นิดหน่อย
ไปพี่ ผมว่ารีบไปพาน้องเนี่ย
บอกว่าวันหลังอย่าทำอีกนะประมาณนี้มั้งใช่ป่ะผมพูดพูดถูกอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยดิเซลบองเกอร์
ไปพี่รีบพาน้องไปหาแม่เลยขั้ว
พอแล้ว
เดี๋ยวขึ้นหมูลูกเลย ไปพี่
ว่าตอนนี้ปากเนี่ยแม่น้องน่าจะเป็นหุ่นยี่นะ
ใช่ ลืมเลย จับน้องไว้นะ น้องก็ปลอดภัยเลยทุกคนผมว่าน่าจะได้กินข้าวอยู่
ว่าพี่ไปเถอะ
ไป ไปรีบกลับกันทุกคนเดี๋ยวเรารีบกลับไปหาแม่น้องกันดีกว่าไม่รู้แม่น้องเนี่ยอยู่ตรงไหนครับผม
ไปใช่ไหม
เจ็บตรงไหนวะ
เรากลับมาถึงแล้ว ฮะ
เนี่ยเจ็บตรงไหนวะ
เจ็บมือดิตีมัน
เจ็บขาเหรอ
เจ็บมือก็จะขาขาไม่เท่าไหร่อะตอนแรกอะที่ไปชุลมุนมันตอนแรกอะเจ็บมือใช่ไหมต่อยมันหนักเลย
แต่มันโดนท่อนไม้ที่หลังไปหลายทีนะ
โดนโอ้มึง <laughs> พูดโหยกูอีกนู้ โดนนี่ตรงตัวเลยมั้ง ตัวไอ้ทอนไม้เมื่อกี้ถ้าโดนหวยมันเรียบร้อยแล้วมันดับเหมือนกันนะ
เออใช่แต่ว่าข้าแค่เป็นลำตัว น้อง
เออเนาะ
น้องนี่ที่มาพูด น้องนี่ที่มาพูดคือเอาลูกของมาทีนะ ปูนโมอ่ะ
กลัวกลัวกลัวมุกอะ
อืม ดูดิอ่ะอืม อืมดูดิเจ้าอ่ะอืม อืม อืม
มันไม่กลับมาหรอวะ แต่กองไฟเฮ้ย ให้ให้กวนละมูให้ดิ
น้อง
พี่ รู้มั้ยเนาะ คุณลองเคยมีเนี่ยอะไรวะ
น้อง น้อง 你别去那不？你什么？
เกือบตกเลยฮะ หลุมลึกนะพี่เป็นหลุมเจ็บนานนะเกือบตกเลย
เฮ้ย เสียงอะไรวะ มีเสียงมีเสียง
เสียงอะไรตรงนี้เหรอ
พวกเต้นตัว
เสียง
น้องน้องอยู่อ่ะ
เสียงอะไร มีอะไรจริง
มีคนมา
โอ้นี่ดู น้อง
อุ้ย
เฮ้ย น้อง เอาไว้แล้ว
น้องไปด้วย
น้อง เฮลี่เฮลี่ เอ้ยเจอแล้วเจออยู่นี่นี่แม่น้องนี่
น้องพูดเลย
นี่เจอ
น้องพูดเลย โอ้แอบดู ไม่ใช่ใช่แล้วเนี่ย
干一个。
น้องน้อง อืม
เอา
我来钱，嗯，
เอาสวัสดีเสียเอาเจ้าปะ
我来钱，
ถามว่าหิวข้าวป่ะนะกินข้าวอะไรยังนะทุกคน
你这个
รีเอาใช่ไหมไปรีเราบอกไปนั่งนู่นก่อนนะ นั่นเลย
มันมูใช่ป่ะหรือ 我那么来，
โอ้เจ็บขาเลยวะพี่
มันขาด
ช่วยมาปั่นพวกคนนะ
ใส่ไปดิ 我们来，我你啊，
เออ ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่เอา เราจะไปดูนะ
我们来。
อะไรวะ เดี๋ยวเราลองถามว่าให้เขาไปอยู่กับเราหรือเปล่านะ
ใช่ใช่พี่เอาเข้าไปเลย
ไม่ถามไม่ถามนะ มีแถวเดียวโอ้ยโอ้ยแถวโอ้ยโอ้ยเลยนะ
ไปอยู่ไทยไลน์แล้วนู้น
ใช่ไหม โอ้ยเลยนะ
เร็วเนาะ我得太个些，我得约了包，มากับเอา เอาเบอร์ทูเยอะมาฉันดูเสร็จแล้วเปล่า
นี่เหรอ ไม่ไปแล้วกันนะ
ไม่ไปอ่ะ
ก็คือผมลองถามเขาดูแล้วว่าเขาให้เขาเนี่ย ไปอยู่กับเราไหมเพราะว่าที่นี่เหมือนจะอันตรายอะไรนะ
มันอันตรายนะ ตรงเนี้ยมัน
อันตรายอาจจะไม่มีบ่อยแต่ว่าอันตรายอยู่ทุกคนแต่เขาบอกเขาไม่ไปนะครับผม
เขาไม่ไปอะผมผมอุตส่าห์บอกว่าเนี่ยไทยไร่เนี่ยมีน้ำแล้วก็มีพวกผักเนี่ยเต็มเลยนะมีหมูด้วย ไปให้ไปอยู่กับเราก่อนปลอดภัยนะ
น้อง แล้วเหมือนน้องยังไม่ได้กินข้าวนะกินดา กลัวมันไม่เข็ดไว้โจรนั่นแหละ เรานอนนี่ไหม
ถ้าเขาไม่กลับก็เรานอนนี่แหละพี่นอนเป็นเพื่อนเขานี่เลย
เรานอนนี่ไหม ไม่นอนนี่ เดี๋ยวนอนนี่ดีกว่าเพราะว่าผมยังเป็นห่วงอยู่นะ ถ้าน้องเขาอยู่แค่สองคนเนี่ย ผมว่าอันตรายแน่นะครับไอ้โจรพม่านั้นกลับมาเนี่ย
เขายังไม่กินไม่ได้กินข้าวใช่ไหมน้อง
เรากันไว้ก่อน
มีขนมปังกับนมอยู่ผมเผื่อไว้ละ
เอาให้น้องกินหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเราเรากินมาม่าก็ได้เพราะมาม่านั่นยังเหลืออยู่เนาะ
ไป ใช่
อ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวต้มมาม่ากินละ
เรานอนเฝ้าน้องแล้วทีนี้เราอยู่เป็นเพื่อนน้องดีกว่า เดี๋ยวลองมาดูว่ามีอะไรกินบ้าง ไป ไปดูว่ามีอะไรมีอะไรกินบ้างนะ